บ่อโพธิ์ ยินดีต้อนรับผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่าน ข้อมูลทั่วไป องค์การบริหารส่วนตำบลบ่อโพธิ์ ตั้งอยู่เลขที่ 115 หมู่ที่ 2 ถนนนครไทยด่านซ้าย อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก ข้อมูลครัวเรือน มีจำนวน 2,366 ครัวเรือน มีจำนวนประชากรทั้งสิ้น 6,891 คน ประกอบด้วย ชาย 3,390 คน และหญิง 3,501 คน จำนวนพื้นที่รับผิดชอบ 103,125 ไร่ หรือ 165 ตารางกิโลเมตร อยู่ห่างจากตัวอำเภอนครไทย 22 กิโลเมตร และอยู่ห่างจากตัวจังหวัดพิษณุโลก 120 กิโลเมตร มีจำนวนหมู่บ้านที่รับผิดชอบทั้งสิ้น 13 หมู่บ้าน มีนายบวรนันท์ ทองพนา เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อโพธิ์ นายฉัตรชัย ศรีบุญ เป็นรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อโพธิ์ นางทองหน่วง แก้วจันดี เป็นรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อโพธิ์ และนายจิรพัฒน์ บุญมาแก้ว เป็นเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อโพธิ์ ฝ่ายสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อโพธิ์ มีสมาชิกสภาจำนวน 13 หมู่บ้าน โดยมีนายระนอง สุทธิ ประธานสภา นางสาวบุญเลิศ ทองกว่า รองประธานสภา ข้อมูลบุคลากร มีนายสุรินทร์โรจน์ ศรีสัง เป็นปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล นางฉัตรธนา ผิวฟัก หัวหน้าสำนักปลัด และดำรงตำแหน่งรักษาการผู้อำนวยการกองการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม นายบุญพิภพ พสิทธสุชา ผู้อำนวยการกองช่าง กิจกรรมที่องค์การบริหารส่วนตำบลบ่อโพธิ์กำลังดำเนินงานและสนับสนุนได้แก่ โครงการเกี่ยวกับแหล่งท่องเที่ยวในตำบล ตามแผนพัฒนาจังหวัดพิษณุโลก พัฒนาการท่องเที่ยวที่ได้มาตรฐานสากลและยั่งยืน เพื่อส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์โดยชุมชนตำบลบ่อโพธิ์ พัฒนาแผนการท่องเที่ยวและเส้นทางท่องเที่ยวโดยชุมชน เกิดการกระจายรายได้ไปสู่ชุมชน โดยการท่องเที่ยวอย่างครบวงจร โดยได้จัดทำแผนที่การท่องเที่ยวและนำร่องแหล่งท่องเที่ยวในตำบลได้แก่ บ่อเกลือพันปี โดยนักท่องเที่ยวสามารถเยี่ยมชมประเพณีและวัฒนธรรมการต้มเกลือ ผลิตภัณฑ์เกลือจากชุมชน วัดบ้านน้ำเลา สถาปัตยกรรมที่ผสมผสานระหว่างสมัยใหม่และสมัยเก่าได้อย่างลงตัว น้ำตกแก่งโตน โดยมีชื่อเสียงทางด้านลานตะลูด ซึ่งเป็นลานหินกว้างและมีน้ำไหล นักท่องเที่ยวสามารถเล่นสไลเดอร์และนักพักผ่อนหย่อนใจ หลามไก่ น้ำพริกผักกะทอน และชมวิถีชีวิตของชุมชน ปัญหาและอุปสรรคในการพัฒนา ในเขตพื้นที่ตำบลบ่อโพธิ์มักจะเจอกับปัญหาด้านภัยธรรมชาติ ในช่วงฤดูฝน ได้แก่ น้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่ม โดยหน่วยงานมีการเฝ้าระวังน้ำป่าไหลหลาก โดยการติดตามปริมาณน้ำฝนจากทางองค์การบริหารส่วนตำบลกกสะทอน อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย และหน่วยงานมีการซักซ้อมแผนเพื่อรับมือกรณีเกิดเหตุภัยพิบัติ การเฝ้าระวังเหตุดินสไลด์กีดขวางทางจราจร สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านที่รับชมวีดิทัศน์ของหน่วยงาน และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปเราจะได้ต้อนรับท่านอีก